ตอนที่สอง ริวโตะจัง สุขสันต์วันเกิดจ้า ยินดีด้วยคุณแมคเครนครับ และก็ขอบคุณที่มากันนะครับ แอสติส เอาล่ะทุกคนฟังทางนี้ ในที่สุดตัวเอกของงานครั้งนี้ก็มาถึงครบแล้ว คุณหนูคอร์เดเลียที่เกิดหลังจากนี้สามวัน ว้าว เธอน่ารักเหมือนกับนางฟ้าเลยนะ ฉันอยากเห็นเธอในอนาคตจังเลย คุณโครเร่ อ่า ก็นะ จะว่าอะไรไหม ในอนาคตเราพวกเราวางแผน ให้เธอกับลูกชาย แง่แง่แง่ เป็นอะไรไปนะ ลูกของเราคงจะหิวละมั้ง มาหาแม่มา คุณแมคเคลน ขอฉันยืมในใช้ห้องของภรรยาคุณหน่อยนะคะ ได้สิภรรยาของฉันกำลังใช้อยู่น่ะ เอ๊ะ แต่ว่าเขาไม่ต้องการหรอก เออ เขาไม่ต้องการหรอกนะ ริวโตะเหมาะที่จะอยู่กับหน้าอกของฉันมากกว่า เพราะว่าเขาน่ะรักฉัน มันเป็นความรักของแม่ไงล่ะ อยากจะลองดูไหม เมื่อเขาโดนใครที่ไม่ใช่แม่ เขาก็จะร้องออกมา ไม่เห็นร้องเลยอ่ะ ทำไมกันล่ะ ริวโตะจัง ทำไมกันล่ะ ลูกรักแม่ ลูกรักแม่มากใช่ไหม ลูกอยากให้แม่อุ้มใช่ไหม ใช่ไหม แล้วทำไมลูกถึงไม่ร้องออกมา ลูกต้องป่วยแน่ๆ ใช่ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ต้องป่วยแน่ๆ ท่านจะพาริวโตะจังไปหาหมอเดี๋ยวนี้ล่ะ ที่รัก คุณกำลังจะไปไหนนะ ริวโตะจัง แม่จะปกป้องลูกเอง คุณพ่อกับคุณแม่ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลย เอาล่ะ นี่เป็นเวททั่วไปที่ใช้สำหรับธาตุลม ถ้าเราพยายามต่อไปเรื่อยๆ น่าจะใช้มันได้ตั้งแต่เด็ก ครั้งที่หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่สี่ มันไม่ทำงาน มานาของเราหมดแล้ว นี่เรากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ เราได้ตัดสินใจไปแล้วนี่ว่าจะต้องแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น ความทรงจำในช่วงการเกิดครั้งเกิดใหม่ครั้งที่หนึ่ง ฉันจะฉันจะทำยังไงดีให้ชาวบ้านแข็งแกร่งขึ้นกันเหรอ อย่างแรกต้องอธิบายเกี่ยวกับ skill รอบรู้ ฉันเกิดใหม่ครั้งที่หนึ่งด้วย skill พิเศษสองรอบรู้นั้นสามารถใช้อ้างอิงตรวจสอบและงานเขียนที่อยู่ต่ำกว่า rank B ได้ skill รอบรู้นั้น สามารถที่จะอ่านและเข้าใจหนังสือจากทั่วทุกมุมโลกเท่าที่จะหาได้ ก่อนหน้านี้ฉันได้ใช้มันรวบรวมข้อมูลตั้งแต่ยังเด็ก และหนังสือนี้ที่ฉันได้เจอมันเป็นหนังสือเกี่ยวที่เขียนเกี่ยวกับการทดลองเวทมนต์ที่บันทึกเอาไว้ วิธีขยายพลังเวทมานาในตัววัยเด็ก ในตัวของเด็ก พวกเขามีความสำคัญและกับจากพรสวรรค์และศักยภาพในตัวของเด็กแรกเกิดและได้บังคับให้ฝึกฝนการใช้เวทมนต์ในการทดลอง ในตัวของเด็กนั้นมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมแฝงอยู่ เป้าหมายสูงสุดคือการฝึกเพื่อขยายพลังเวทในตัวของเด็กให้มากขึ้น จนในที่สุดผมก็ได้เข้าใจความรู้ทั้งหมด และนำมันไปปรับมาใช้ ยังไงก็ตามการที่จะขยายพลังเวทของบุคคลนั้นต้องใช้มานาในทุกวันให้กลายเป็นศูนย์ ส่วนผู้ใหญ่นั้นจะทำให้พวกเขาปวดหัวอย่างรุนแรงจนกลายเป็นบ้า นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมฉันไม่สามารถทำได้สำเร็จ แต่ตอนนี้ฉันสามารถทำให้มัน ฉันสามารถทนมันได้ด้วย skill ความเพียร ในการเกิดใหม่ครั้งที่สอง skill ความเพียร ลดผลกระทบทางกายภาพและสภาพจิตใจแล้วเพิ่มความอึดสูง ความสามารถที่ทนความเจ็บปวดในจิตใจของตนเองได้ นั่นหมายความว่าขอบเขตพลังจะเพิ่มอย่างไร้ขีดจำกัด มานาจะได้เพิ่ม หลังจากการมีอาการฟักหลายร้อยครั้ง เราก็แค่ชาวบ้าน ไม่ว่ายังไง พยายามสักแค่ไหน ที่เราก็ไม่อาจสามารถไขว่คว้ามาได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราต้องนำหน้าพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะไล่ตามเราทัน ตอนนี้คนที่แข็งแกร่งที่สุดคือเรา สองปีต่อมา ในวันที่สี่ของเดือนเกิด ผมได้ไปหานักบวชในหมู่บ้าน เพื่อใช้แผ่น status เรียวโตะ แมคเครน เผ่ามนุษย์ อาชีพชาวบ้าน อายุสี่ปี สถานะปกติ เลเวลหนึ่ง เอช พี สามทับสาม เอ็ม พี หกพันแปดร้อยห้าสิบสองทับหกพันแปดร้อยห้าสิบสอง Attack Damage หนึ่ง Defense หนึ่ง โจมตีเวท หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ที่เหลือก็อ่านเอาเองนะ มันยาวมากครับ มันเยอะกว่าที่เราคาดไว้ซะอีก แผ่น status status จะปรากฏต่อหน้าผู้ใช้มันเท่านั้น ไปก่อนนะครับ ตั้งแต่ผมอายุได้สี่ปี ผมรู้สึกเหมือนว่าผมนั้นเดินอยู่คนเดียว ผมได้ออกไปด้านหลังภูเขาคนเดียวเพื่อรวบรวมผักและสมุนไพร นั่นเป็นสิ่งเดียวที่ผมต้องการจะหาซื้อได้ตามท้องถนนทั่วไป ยังไงก็ไม่จำเป็นต้องใช้ภูเขาก็ได้นี่ แล้วเงินที่ซื้อในการซื้อนั่นคืออะไร ใช้ ใช้นั่นแหละคือคำตอบ เร็วโตะ ฉันจะไปเก็บผักด้วย ฉันไม่เห็นจะ ฉันไม่ได้ไปเก็บมันหรอกนะ คอร์เดเลีย ริวโตะไม่อยากเล่นกับฉันแล้ว ทำไมกันล่ะ ฉันรู้สึกเหงามากนะ รู้ไหม ไว้ครั้งหน้าฉันจะเล่นกับเธอนะ ขอโทษด้วย ริวโตะบ้าที่สุดเลย ฉันไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น ดูเหมือนจะมีปัญหา ผมต้องตีตัวให้ออกห่างจากทางบ้าน เพื่อไม่ให้อะไรบางอย่างแบบนั้นเกิดขึ้นอีก เอาล่ะเกี่ยวกับเรื่องเงิน และที่ที่ผมไป เปิดใช้งาน skill เสริมกายภาพเลเวลสี่ ผมทำงานอยู่บนท้องถนนของเมืองด้านนอกหมู่บ้านเพื่อหารายได้ ถ้าเป็นผมใช้ความสามารถที่ผมมีอยู่ มันก็ช่างเป็นเรื่องที่ง่ายมากในการหาเงินตั้งแต่เด็ก แล้วถามว่าทำไมผมถึงต้องทำงานงั้นหรอ แน่อยู่แล้วก็เพื่อจะแข็งแกร่งขึ้นยังไงล่ะ ฉัน โห ฉันสามารถขยับตัวได้เหมือนเดิมแล้ว แม้จะยังเป็นเด็ก เธอค่อน เธอต้องบ้าแล้วแน่ๆที่มี skill รักษาแบบนี้ด้วยอ่ะ ขอบใจนะ ไว้มาใหม่นะครับ ต่อไปเลย มันไม่ใช่เรื่องหายากอะไรเลยที่จะเห็นเด็กๆฉันใช้เวทฟื้นฟูระดับเริ่มต้นได้ แล้วผมก็กลายเป็นคนที่สำคัญที่เปิดร้านเวทฟื้นฟูไปทันที ฉันมาก่อนนะ อย่าลัดคิวสิฟะ ถึงแม้ตอนนี้ผมจะสามารถขยายหลอดมานาได้ก็ตาม แต่มันน่าเบื่อเกินไปที่จะสร้างเครื่องป้องกันการชะลอมานา ขอโทษนะ สำหรับวันนี้คงพอได้แค่นี้ ผมหยุดการรักษาเมื่อได้จำนวนและในแต่ละวันพอเหมาะสมเพื่อไม่ให้ดูเหมือนการหลอกลวง ผมวุ่นมา ผมวุ่นกับการใช้มานาเพื่อหารายได้บนท้องถนนสายหลักในเมืองแห่งนี้ นี่เราเก็บเงินได้เยอะมากเลยทีเดียว status ของเราก็ยังเพิ่มขึ้นอีกด้วย มีอะไรเหรอคอร์เดเลีย อะไรล่ะนั่น เชอะฮะฉันพูดแล้วนี่ว่าจะไม่ฟังที่นายพูดเมื่อเช้านี้ อ่ะ นี่แซนด์วิช แซนด์วิช เบคอนผักกาดขาว กินมันซะตอนนี้เลยสิ เหมือนจะจัดการได้แล้ว ฉันไม่มีอะไรที่เธอน่าจะรู้แล้วนี่ ไม่ใช่ มือ นี่นี่เรียวโตะ เอ๊ะ นายรู้ไหมวันนี้เป็นวันเกิดแม่ ฉันก็นึกว่าเธอจะไม่ฟังที่ฉันพูดตลอดไปตลอดชีวิตซะอีก ทำไมฉันต้องทำอะไรอย่างนั้นด้วยล่ะ มันเป็นยุทธวิธีต่างหาก ครับครับ อย่างนี้นี่เอง หนึ่งปีต่อมา มันไม่เห็นสนุกเลยอะเรียวโตะ นี่นี่ขอถามอะไรหน่อยสิ นายสนุกด้วยเหรอ แน่นอน ฉันกำลังสนุกอยู่ ขอเพียงแค่อยู่ใกล้เธอ วันนี้มีพวกพ่อค้ามา พวกเขาจะมาขายสินค้าที่ได้รวบรวมมาจากหลายประเทศ ที่แห่งนี้เป็นเพียงแค่ชนบทเล็กๆ เมื่อมีพ่อค้ามามันจะกลายเป็นคล้ายๆงานเทศกาล เรียวโตะครอบครัวของนายไม่มาด้วยเหรอ เป็นผลจากความ เป็นผลจากการมาจากการเก็บเกี่ยวที่ไม่ค่อยดี พวกเราจึงต้องใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายและประหยัด เรียบง่ายและประหยัด ไม่หรูหราเกินไป และใช้ชีวิตอย่างพอเพียงน่ะ อ๋อ สภาพอากาศเมื่อปีที่แล้วเลวร้ายสุดๆ ครอบครัวอื่นๆ เพื่อที่ทำให้ตัวเองรอดถึงกับต้องขายลูกตัวเอง พวกเราแทบ จะไปไม่รอด เรียวโตะ ลองพูดว่าถูกแดดเผาสักสิบครั้งหน่อยสิ ถูกแดดเผา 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 แล้วไก่เกิดจากอะไร ไข่ ยังเร็วไปสิบปีที่จะหลอกฉันได้นะ แต่แต่นะ คำถามต่อไป นายจะตอบไม่ได้ก็ได้ โห เป็นคำถามแบบไหนกันล่ะที่ฉันตอบไม่ได้ ต้องพูดว่ารักสิบครั้งดิ รัก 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 แล้ว กระสับกระส่าย ฉันมีความสุขที่สุด ที่นายพูดเลยว่านายชอบฉัน จนฉันลืมสิ่งบทที่จะ ทดสอบไปหมดเลย เธอพูดอะไรออกมามันน่ารักนะ รู้ไหม เพื่อนสมัยเด็กที่อายุน้อยกว่า ที่อาจจะเหมือนเป็นน้องสาว ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร แต่ผมก็ได้ตกหลุมรักเธอเข้าให้แล้ว สำหรับผมแล้ว เธอนั้นมีค่ามากจนไม่สามารถเปรียบเทียบได้ ว้าว นี่มันสุดยอดเลย ปกติเธอกินขนมอะไรกันเหรอ เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะ อ้าว นี่เรียวโตะ เอ๊ะ เออ คือฉันได้เงินเก็บบางส่วนเอาไว้น่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของเรียวโตะไม่ใช่เหรอ ผมลืมวันเกิดของตัวเองไปได้ยังไงกันเหรอเนี่ย แต่อย่างนั้น ก็อธิบายได้ว่าวันเกิดของเธอใกล้จะมาถึงแล้ว ซึ่งผมได้เตรียมสิ่งนี้ไว้ให้เธอ นี่เป็นของขวัญตอบแทนที่ฉันจะให้เธอในอีกสองวันข้างหน้า สุขสันต์วันเกิดนะ คอดีเลีย เรียวโต หืม จะจู่ๆเธอทำอะไรเนี่ย ป๊าป๊ากับมาม่าชอบทำแบบนี้ด้วยกัน เข้าใจละ เจ็บ หน้าของเรา ชนกับจมูกของเธอ จูบมันไม่สำคัญกับสำหรับคอดีเลียเลยหรือไง ไม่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  ต้องไม่ใช่แบบนี้ เรียวโตะ เหมาะกับฉันใช่ไหม เหมาะสิ งั้นพวกเรากลับกันดีกว่า มีอะไรงั้นเหรอ เธอต้อง เธอก็ได้ของที่เธอต้องการแล้วนี่ ขนม ผู้หญิงเนี่ยนะ เอ๊ะ ฉันไม่ได้ซื้อน้ำผึ้งมานะ เดี๋ยวฉันไปซื้อให้เอง ผมอยากจะบอกว่าเธอสองคนนี้ มีกระเพาะอาหารแยกสำหรับของหวานโดยเฉพาะ คงจะเป็นที่นี่ มีคนแปลกหน้าอาศัยอยู่ ในที่ไหนสักแห่งจากหมู่บ้าน วันนี้ผมมาเพื่อขอพบเขา เรียวโตะแมคเคน เผ่ามนุษย์ อาชีพชาวบ้าน อายุ หก ปี สถานะปกติเลเวลหนึ่ง เอช พี สิบสองทับสิบสอง เอ็ม พี หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบทับหนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ โจมตี damage สิบห้า พลังป้องกัน สิบห้า โจมตีเวท หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม อี วี เอ สามสิบห้า ที่เหลืออ่านเอง เราต้องเติบโตขึ้นไปอีก แต่ที่จะได้เป็นอยู่เราเพิ่มแค่พลังเวทและมานาเท่านั้นก็ไม่มีความหมายอะไร ก๊อกก๊อกก๊อกงาตบสิ่งที่เราต้องการจริงๆในตอนนี้ก็คืออาจารย์ นั่นใคร โปรดติดตามชมตอนต่อไป ก็สำหรับตอนนี้นะ ผมเป็นหวัดนะครับ ก็น้ำมูก ก็เลยไม่ได้ทำอะไรมาก ก็โอเคนะ บาย